ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผม Ren Prieu นะครับแล้ววันนี้ผมมา รีวิว โอ้ท่านผู้ชมจอผม bug จอ bug เยอะโคตรเกลียดเลยท่านผู้ชมเวลาอัดคลิปเนี่ย จอมันชอบ bug นะท่านผู้ชมเวลาผมกด เลิกกดยกเลิกอัดคลิปแล้วก็มากดอัดคลิปอะ จอมันชอบ bug นะ โอเคนะครับมา ผมก็รีวิวต่อจากคลิปที่รีวิว อิชิดะอุริวเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมอัพไปนี่ก่อนนะ นารูโตะ ให้ตันเลย เกือบตันไปพอ นี่นะอิชิดะ ซึ่งผมจะเอามาวางตรงนี้ นะ ท่านผู้ชม ซึ่งอิชิดะเนี่ยมันเอาไป ผมลืมไปเลยท่านผู้ชม ว่าถ้าผมอัพนารูโตะ ผมจะรีวิวไงวะเนี่ย ต้องขายทิ้งก่อน ผมลืม ว่า skill นารูโตะมันอลังการเกินไป โทษท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมบอกก่อนนะ คลิปของผมเนี่ยมันจะ ไม่หยุดนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะผมจะติดโควิดหรืออะไรนะท่านผู้ชม ไม่ต้องกังวลนะคลิปของผมก็จะมีลงเรื่อยๆนะถ้ามีคอนเทนต์อะ ถ้าห่างหายกันมานานก็อย่าไม่ต้องคิดว่าผมไม่สบายนะท่านผู้ชมผมไม่ได้หรอกเพราะผม ตรวจโควิดไปแล้วท่านผู้ชมตรวจ2รอบเลยรอบแรกปกติดีนะเพราะว่ามีคนในบ้านติดนะครับสุ่มเสี่ยง ตรวจไปก็1ขีดนะท่านผู้ชมก็ปลอดภัย ตรวจรอบ2ก็ปลอดภัยนะท่านผู้ชม ปลอดภัยสบายใจหายห่วงนะท่านผู้ชม ระยะมันกว้างมากใช่ไหมท่านผู้ชม ผมลืมให้ดูเลยวินบัฟมันจะเป็น กี่ damage งั้นก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะท่านผู้ชม ผมมาอัดต่อจากคลิปที่แล้วนะ ผมเนี่ยอัดต่อจากคลิปที่แล้วเลย โอเคผมอัพพวกนี้ก่อนโอเคท่านผู้ชมมารีวิวเลยแล้วกันนะ เงินใช้ได้แล้ว โอเคนี่ระยะก็จะเป็น Circle AOE นะผม buff ให้ดูก่อนดีกว่าท่านผู้ชมอัพตันแล้ว buff ให้ดูก่อนดีกว่า buff กี่ stack stack เดียวพอนะ ท่านผู้ชม buff ผม buff stack เดียวนะเพราะถ้าผม buff หลาย stack มันจะเปลืองนะท่านผู้ชมขออภัยนะที่ buff หลาย stack ให้ไม่ได้ โอเคมาวางเป็น Circle AOE นะท่านผู้ชม เป็น AOE แบบ Circle โอ้โจมตีไป เอาอีกแล้วเอฟเฟกต์ระเบิดอีกแล้วท่านผู้ชม ยิงเหมือนจะยิง อะไรวะเนี่ย ขอดูหน่อยโกเทนคูสใช้ตัวผสม60ตัว โทเค็น เหมือนยิงอะไรออกไปสักอย่างนะผมไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม เหมือน ไม่รู้สิ ไม่ ผมก็ไม่ได้ดูแล้วนะท่านผู้ชมดราก้อนบอลเนี่ย โอเคอัพขั้นต่อไปใช้เงิน800อัพ นี่ครับขั้น3เปลี่ยนท่าแล้วนะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 3,050 ระยะ30โจมตี5วินะท่าต่อไปชื่อว่าโกรน อะไร หมดโหมดไม่รู้นะท่านผู้ชม อัพเลย ไหนโกรธเหรอท่านผู้ชมหรืออะไรอู้ตัวคู่ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ Ghost Mode ถ้าจำไม่ผิดมันคือผีน้อยคามิคาเซ่นะผีน้อยพี ชีพนะเป็นร่าง การใช้ ผีที่เป็นโกเทนคูดอะพุ่งออกไปแล้วก็เป็นระเบิดใส่ศัตรูนะท่านผู้ชม ใช่ผมจำท่านี้ได้เลย เดี๋ยวดูเห็นไหมท่านผู้ชมมันเป็นผีน้อยคามิคาเซ่ แต่เอฟเฟกต์ระเบิดนี่บังจังเลย โอเคอัพขั้นต่อไป ขั้นต่อไป ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปนี่ damage 13,300นะท่านผู้ชมระยะ55โจมตี5วิ ขั้นต่อไป you can ใช่ไหม you can to อะไรที่อย่าง us ไม่รู้แหละ โอเค ไหนเปลี่ยนท่าแล้ว อัพขั้นที่8เปลี่ยนท่าอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยมันลอยขึ้นไปข้างบน โอ้ ตีแอร์แล้วท่านผู้ชมปกติยังไม่ตีแอร์นะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตีแอร์แล้ว โอ้ยจอบักเล่นยาก เหมือนพุ่งขึ้นไปแล้วยิงลำแสงออกมาปิ้วปิ้วนะท่านผู้ชมตีแอร์ด้วยโคตรดีท่านผู้ชม damage อัพขั้นต่อไปใช้เงิน125,000ท่านผู้ชมโอ้โห max ท่านผู้ชม damage 110,300 3,300ครับระยะ65ตี8วิท่านผู้ชม ผมก็จะวางแค่ตัวเดียวพอนะ มาดูกันนะถ้า buff จะได้กี่ damage นะท่านผู้ชม ผม buff อย่างน้อยตัวนะผมไม่ buff เยอะ buff damage ที่200,000นะผมไม่ buff stack นะเพราะผมก็จะลงฟาร์ม damage ด้วยนะ มาอัดคลิปแล้วผมก็จะฟาร์ม damage ด้วยเลย ก็ขออภัยที่ buff กับ stack ให้ดูไม่ได้นะท่านผู้ชม ขออภัยจริงๆครับ เออใช่ท่านผู้ชมใครอยากให้ผมรีวิวนารูโตะหรือเปล่านะ มีใครอยากให้ผมรีวิวนารูโตะหรือเปล่าผมรีวิวให้ได้นะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับปรับกระดิ่งไปทั้งหมดด้วยนะ บ๊ายบาย